ครับสวัสดีครับ วันนี้ผมนายแทนยากัดนะครับ เจ้าที่ส่งเสริมบริษัทยูนิไลฟ์วันนี้มาดูทุเรียนกันนะครับ ที่จันทบุรี อันนี้เป็นทุเรียนของสมาชิกนะครับ ดูนะครับ วันนี้เราจะมาถามเขาว่าเขาทำยังไงให้ลูกมันดกขนาดนี้นะครับ ทั้งหมดนี่เท่าที่ทราบมาก็ เกือบ100 ลูกนะครับ วันนี้เรามาดูกันว่าเขาใช้ผลิตภัณฑ์ของยูนิไลฟ์แล้วเป็นยังไงด้วยสภาพอากาศนะครับ ตอนนี้นะครับบอกได้เลยนะครับ ร้อนมากนะครับ เราจะมาดูกันว่าร้อนๆอย่างเงี้ยทำไมทุเรียนเขาไม่สลัดไม่ร่วงนะครับ เดี๋ยวเรามาพบกับเจ้าของแปลงนะครับครับสวัสดี
สวัสดีครับ ผมชนิสรเจริญผล วันนี้มา พามาดูกระดุม ผ่าดอกไว้
อันนี้กี่ลูกต้นนี้กี่ลูกครับเนี่ย
98 ลูกครับ
98น้องๆร้อยนะครับสภาพอากาศมันร้อนอย่างนี้มัน ทุเรียนติดแล้วมีร่วงอะไรไหมครับ
มีร่วงไหมมันก็มีมั่งแต่น้อย
มันมีแต่น้อย
ครับ
อันนี้ก็ใช้และใช้สินค้าอะไรครับเนี่ยในการฉีดพ่นเนี่ย
ก็ มียูแคลมิก แล้วก็ชุดขยายลูก
ครับของยูนิไลฟ์ทั้งหมดนะครับ
ใช่ครับ
อันนี้ก็คือทุเรียนอันนี้เขาเรียกพันธุ์อะไรครับเนี่ย
พันกระดุมครับ
อันนี้กระดุมนะครับจะมีหลายลูกนะครับจะมีเห็นไหมครับอันนี้คือทุเรียนของ อันนี้เราอยู่ที่ไหนครับเนี่ย
จันทบุรีครับอำเภอท่าใหม่
จันทบุรี อำเภอท่าใหม่จันทบุรีอันนี้นะครับเนี่ยครับ แล้วก็จะมีอีกต้นหนึ่ง อันนี้ก็จะเป็น ต้นกระดุม อันนี้เป็นทุเรียนเล็กนะครับนี่อันนี้คือฟื้นขึ้นมาครับนี่ครับเห็นไหมครับ ทุเรียนนะครับกระดุมทั้งหมดนะครับ อันนี้ก็คือ ดูด้วยตาเปล่านะครับก็ผ่านไซส์ทั้งหมดนะครับอันนี้ เอามาดูตรงนี้ อันนี้คือกระดุมอันนี้คือต้นทุเรียนอันนี้กี่ปีครับเนี่ย
อันนี้ประมาณ10 ปีได้ครับ
10 ปี ต้นนี้มีกี่ลูกครับ
ต้นนี้ประมาณ30 ฝาครับ
30 กว่าตอนนี้ราคากระดุมโลละเท่าไหร่ครับเนี่ยในจันทบุรี
ประมาณ 230 ถึง 240
230 ถึง 240นะครับดูลูกนะครับอันนี้คือได้ขนาดได้ไซส์หมดนะครับ สุดท้ายนี้ฝากอะไรถึงสมาชิกที่อยากใช้ยูนิไลฟ์บ้างครับ
ก็ ถ้าอยากลูกโตลูกสวยก็ใช้ปุ๋ยใช้ยาตัวนี้ได้ครับ
ครับอันนี้ฝากไว้นะครับ ฝากเบอร์โทรไว้ด้วยครับถ้าเผื่อมีคนสนใจ
092-386-2582 ครับ
ครับ สำหรับวันนี้นะครับผมก็ต้องขอขอบคุณนะครับเจ้าของสวนที่พามาชมนะครับแล้วก็อีกอย่างครับอันนี้คือถ้าใครอยากใช้นะครับโทรมาได้นะครับอันนี้เป็นลูกกระดุมของเขาอันนี้นะครับถ่ายให้ดูใกล้ๆเลยนะครับ เนี่ยครับ ลูก อันนี้เป็น2ลูกนะครับติดกันเห็นไหมครับ อันนี้ครับเห็นไหม ลูกโตนะครับ คนละกิ่งกันนะครับ ส่วนใหญ่นะครับ อย่างนี้เลยนะครับ เห็นไหมครับ อันนี้คือ จะเป็น ลูกคู่ แต่สามารถโตได้นะครับ เนี่ยครับ เห็นไหม โดยส่วนใหญ่จะเป็นลูกคู่นะครับ จะเห็นนะครับถ้าลูกเดียวๆอย่างนี้ก็จะโตขึ้นไปอีกนะครับ ก็จะมีลูกคู่อย่างนี้ครับ โดยส่วนใหญ่นะครับ